นี่ค่ะ มีแต่ดอกสวยๆ เลยเนี่ย ตักให้เพิ่นเบิ่งทุกถาดค่ะ เนี่ย มีแต่เห็ดเลย สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพ้อกันกับเย็นอีกแล้วนะคะ สิมาเปิดรับออเดอร์เห็ดขมนะคะ กิโลละ 100 บาท ส่งทั่วไทยนะคะ ของแช่เย็นอินเตอร์ ส่งด่วน 1 ถึง 2 วันก็ถึงค่ะ ส่วนใหญ่ก็มื้อเดียวนะคะพี่น้อง ราคาส่งนะคะ ค่าส่งนะคะ เขตกรุงเทพ 140 บาทนะคะ ใส่ได้ 5 กิโล ต่างจังหวัด 200 บาท ใส่ได้ 5 กิโลเหมือนกันค่ะ ตักให้พี่น้องเบิ่งนะ แซ่บอีหลี นี่ค่ะ มีแต่ดอกสวยๆ เลยเนี่ย ตักให้เพิ่นเบิ่งทุกถาด ตอนนี้มีอยู่ เหลือแค่ 50 กิโลนะคะ อีก 50 กิโลกำลังจะออกไปวันนี้ค่ะ ลูกค้าที่สั่งจองไว้รอบที่แล้วนะคะ ผู้ใดทักเข้ามาช้ากะสิอดเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดงามค่ะอีหลีค่ะ เห็ดงาม เห็ดสวย นี่ค่ะ เนี่ย มีแต่เห็ดเลย สำหรับคลิปนี้อิงกะขอตัวก่อนนะคะพี่น้อง ผู้ใดสนใจกะติดต่อเข้ามาได้ที่เพจแซ่บอีหลี หรือว่าครัวบ้านๆ ของนางYENนะคะ ทาง YouTube เจ้าเดียวกัน หรือติดต่อได้ที่ ID Line yen/38 นะคะ นี่ค่ะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะพี่น้อง ขอตัวก่อนค่ะ